สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ ผมจะมาสอนสร้างบ้านง่ายๆ simple นะครับ ที่บ้านเล็กนะ ดูอยู่ได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ของที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มี oak wood นะครับ แล้วก็มี cobblestone นะครับ แล้วก็มี cobblestone slab นะครับ แล้วก็มี oak wood plank นะครับ แล้วก็มี torch มี slab นะครับ เราเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ตอนแรกนะครับ ให้เราสร้าง oak wood ขึ้นมาสี่บล็อกนะครับ ห่างกันสองช่อง อันนี้ก็วางไม้ไปนะครับ วางขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ทำไป สองช่องนี้นะครับ และให้เรา วางไม้อย่างนี้นะครับ ให้บ้านมาเป็นขนาดเท่ากันนะครับ มันจะได้ไม่ข้างใดข้างหนึ่ง เอ่อ เสียหลักไปนะครับ ทำก็ทำตามผมได้เลยนะครับ ใครที่ทำอยู่ก็ทำตามได้เลยนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรา ทำไม้อย่างนี้นะครับ ขอโทษครับ ทำผิด ให้เราทำไม้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ทำให้ครบทุกอันเลย แค่ด้านบนนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็ให้เราปูพื้น เป็นอก อกครับ ปูมาเลยนะครับ ก็อันนี้เป็นบ้านที่ง่ายๆนะครับ ทุกคนทำตามได้นะครับ ไม่ได้ยากมากสักเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ วางไม้อย่างนี้นะครับ ขึ้นมาอย่างนี้ครับ อย่างนี้นะครับ ต่อไปแล้วก็วางกระจกตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ วางกระจกให้เรา รอบด้านเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนเรื่องหลังคานะครับ ผมจะสร้างเป็น แบบหลังคาอย่างนั้นนะครับ เป็นสามเหลี่ยมเข้ามานะครับ แห่งบันไดหินไปอย่างนี้นะครับ วางไปเลยครับ ก็ ตรงนี้ให้วางหินไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ครับ ขึ้นมาตามแบบเลยนะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สร้าง ถ้าเกิดอยากสร้างตามก็สร้างตามได้เลยนะครับ สร้างไม่ยากครับเป็นบ้านง่ายๆ ไม่ได้ยากสำหรับครับ พอเราถึงอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เราทำอย่างนี้นะครับ ให้เราหันหน้าเก้าอี้มาด้านนี้นะครับ ให้ด้านนี้ก็หันหน้าเข้ามาด้านนี้ครับ แล้วก็ใช้สลับวางไปอย่างนี้นะครับ วางไปเลยนะครับ วางปิดให้มิดเลยนะครับ นะครับ ต่อไปเข้าบ้านไปนะครับ ให้เราเตรียมเตียง กล่อง แล้วก็เตาเตาเผานะครับ แล้วก็ crafting table นะครับ อย่างแรกนะครับ ผมจะสร้างเตียงไว้ประมาณมุมตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ อ่า crafting table ก็จะวางไว้ตรงนี้นะครับ พวกกล่อง จะวาง crafting table ตรงนี้ด้วย ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็พวก furnace อย่างนี้นะครับ ข้างบนเหลือใช่ไหมให้เราวางไปเลยครับ วางอย่างนี้ไปเลยนะ จะได้ประหยัดพื้นที่นะครับ แล้วก็ปักทอสให้เรียบร้อยครับ ปักไปเลยครับ เออตรงนี้ห้ามปัก เราจะเอา เอ่อ สลับ ไอ้ pressure plate นะครับ ไอ้ตอนนี้ไม่ต้องวางครับมันจะเอาซอมบี้จะเข้ามาบ้านเราได้นะ ให้เราเอานี้นะครับ แล้วก็ปักทอดไป ให้เรา ทำอย่างนี้ครับ ทำล้อมรอบอย่างนี้นะครับแล้วก็จะปักทอด ตรงนี้เราก็จะใส่เป็นดอกไม้นะครับ อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ บ้านง่ายๆ ที่ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ คุณจะทำข้างหน้าแบบนี้หรือว่าแบบนี้ก็ได้นะครับ ได้ครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ